ครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับเทศกาลแห่เทียนโคราชประจำปี 2559 ครับ
ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งต้นเทียน ในปีต่อๆไป
ซึ่งในปีนี้นะครับมีรถขบวนเทียนจำนวนกว่า 40 ขบวนนะครับได้เข้าร่วมการประกวดโดยบรรยากาศทั่วไปนะครับถือว่าเป็นไปอย่างคึกคักนะครับมีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจมาเก็บภาพบรรยากาศและก็ชื่นชมความประติมากรรมความสวยงามของรถขบวนเทียนกันครับ
นะฮะ ถ้าพี่น้องทั้งหลายยังให้ความสนับสนุน พี่น้องก็จะเห็นต้นเทียนอันสวยสดงดงาม ของวัดใหม่ประตูชัยของเรา อย่างนี้ตลอดไป แต่ละปี ลายเทียนต้นเทียนวัดใหม่ก็จะเปลี่ยน
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนืองแน่นนับหมื่นคน เดินทางเข้ามาชมความสวยงามของขบวนเทียนพรรษากันอย่างคึกคัก ซึ่งในปีนี้จังหวัดนครราชสีมา มีขบวนเทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างๆ เข้าร่วมประกวดกว่า 40 ขบวน โดยการประกวดเทียนพรรษา ได้เริ่มขบวนเทียนออกจากบริเวณแยกราชดำเนิน และเคลื่อนขบวนเทียนไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ประกอบด้วยถนนจอมสุรางญาติ ถนนสุรนารี ถนนอัสดาง และถนนจอมพล เป็นระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสวยงามของขบวนเทียนพรรษากันอย่างใกล้ชิด โดยในปีนี้ขบวนเทียนพรรษาของแต่ละคุ้มวัด ได้เน้นประดิษฐ์และแกะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงครองราชย์ครบ 70 พรรษา และคุ้มวัดที่ชนะเลิศการประกวดเทียนพรรษาประเภทกและขอ จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลเงินสด โดยจะมีพิธีมอบรางวัลให้กับคุ้มวัดที่ชนะเลิศในช่วงค่ำของวันนี้ หากท่านใดสนใจสามารถเข้าชมการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม โดยจะทำการแสดงอยู่บริเวณถนนส่วนกลางตัดผ่านสวนภูมิลักษณ์ข้างลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เริ่มทำการแสดงตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณ จตุพลสว่างพัก ทีมข่าว DN SKYNEWS รายงานครับ